นครสวรรค์ระดับน้ำก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ชาวบ้านในชุมชนของถนนบรรจงจิตด้านในนะครับต่างตัดสินใจกันทยอยขนของออกนะครับเพราะว่าระดับน้ำที่เพิ่มมากขึ้นในวันนี้กว่า ยี่สิบ เซนครับ เพียงจากถนนเอเชียมาไม่กี่ร้อยเมตรนะครับสภาพข้างในก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็ชาวบ้านก็เริ่มที่จะทยอยขนของออกกันเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้ากว่าระดับประมาณนี้ก็ประมาณประมาณสามเมตรได้นะครับ ในช่วงระหว่างทีมข่าวรองภัยเราได้ลงสำรวจพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีบ้านของข้าราชการท่านหนึ่งนะครับก็ยังอาศัยอยู่แล้วก็ได้นำไข่มาให้นะครับก็วันนี้จะไปสอบถามถึงความเดือดร้อนแล้วก็ผลกระทบที่ได้รับว่าจะเป็นยังไงครับสวัสดีครับ จะเห็นว่ายังอยู่บ้านหลังนี้อยู่เลยคือบ้านหลังนี้ก็ชั้นที่สองก็ยังไม่ท่วม คือทั้งวันนี้คือใช้ชีวิตกันยังไงบ้างครับลุง
คือเรามีอาหารเตรียมไว้ เพราะว่าประสบการณ์จากปีที่แล้วน้ำท่วมใกล้เคียงกันครับ แต่ปีนี้จะมากกว่าปีที่แล้ว เราก็ได้สะสมอาหารไว้อาหารแห้งอะครับ แล้วก็ช่วยดูบ้านใกล้เคียงที่เขาอยู่ไม่ได้เฝ้าของ ก็อยู่ประจำวันทุกวันครับ แต่ความเดือดร้อนตอนนี้ไม่มีแต่ว่ามันคนอื่นเขาเดือดร้อนมากกว่าเรา เราอยู่ได้
คือเมื่อกี้ก็เห็นคือเราก็โดนความเดือดร้อนเราก็โดนเหมือนกันแต่คือเราก็ยังมีน้ำใจที่จะไปเผื่อแผ่ให้คนที่โดนมากกว่าเรา ครับย้อนกลับไปบ้านหลังนี้อยู่กันกี่คนครับ
เดียวครับ แต่ว่าเดิมทีก็อยู่สองคนผัวเมีย แต่ปัจจุบันนี้ต้องย้ายไปอยู่ข้างนอกคนหนึ่งเพราะว่าทำงานอยู่โรงพยาบาล แต่ว่าเพื่อนๆบ้านใกล้เคียงเนี่ยหมดเป็นล้านครับ หลายล้านครับ เป็นโรงงานด้วยครับ
ส่วนที่เราเก็บไม่ทันนี่คือประเมินค่าไหมครับสำหรับบ้านหลังนี้
ส่วนใหญ่เป็นเครื่องไฟฟ้าครับ อย่างตู้เย็นสองหลังเครื่องซักผ้า รถจักรยานยนต์เนี่ยครับ รถใหญ่เอาออกไปหมดแล้วครับ ก็เตรียมการหนีไม่ทันครับ
อยากให้เล่าในช่วงเวลาที่น้ำมันมาครับคือ เราเราก็ไม่รู้การล่วงหน้าหรือว่ายังไงครับ
คือจากการฟังข่าวของ ทีวีทุกช่องนะครับ ว่าทางภาคเหนือเนี่ยน้ำเยอะแม่น้ำปิงเยอะ ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เตรียมการอย่างดี มีการทำคันนบอะไรลงทุนเยอะมหาศาลใช้เกณฑ์คนทั้งในหมู่บ้านเนี่ยไปช่วยกัน แต่ปรากฏว่าน้ำมันเยอะสู้ความต้านทานไม่ได้ ก็มาในแป๊บเดียวทำให้เสียหายกัน หมดบางบ้านสองล้านขึ้นครับ ทั้งรถทั้งเครื่องจักรต่างๆอยู่ในบ้านหมดครับ
ในส่วนของหมู่บ้านนี้คือมีทางการเข้ามาเยี่ยมหรือว่ามาให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างครับในตอนนี้
ตอนนี้ทางผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เอาอาหาร ข้าวกล่องนะครับ มาแจกให้ผู้นำหมู่บ้านเอามาแจก บางครั้งก็มาสองมื้อครับ แต่ความเดือดร้อนนี่มันก็มีกันบางบางบ้านมีมากกว่าผมครับ แต่ผมไม่มีครับ พออยู่ได้ครับ
จากการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายหมู่บ้านที่อยู่ริมถนนเอเชียจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าหมู่บ้านหลายหลังในด้านในนะครับ ก็ขนของก็ยังติดอยู่ในบ้านนะครับ เพราะเนื่องจากระดับน้ำที่เพิ่มมากขึ้น แต่ชาวบ้านยังบอกกับทีมข่าวระวังภัยนะครับ ว่าการขนของค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะเนื่องจากบ้านไหนที่มีฐานะก็จะขนของได้ เพราะจากการที่ชาวบ้านนั้นไม่มีเรือส่วนตัวนะครับ ก็ชาวบ้านยังวอนขอให้ทางการนะครับมาช่วยในเรื่องของเรือที่จะขนของ Parunyu Laomongkolchaisri ถ่ายภาพ ธินภพพันธนาม ทีมข่าวระวังภัยรายงานครับ